งจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะเนาะ ต้องขับขี่ระมัดระวังจักหน่อยนะคะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะพี่น้อง นะคะ แถวนั้นก็จะมีร้านขายน่องงัวหลายๆนะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศข้างถนนให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ ภูเขาหลายค่ะพี่น้องจ้ะ นะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ ลงคลิปให้สม่ำเสมอนะจ้าพี่น้องจ้า นะคะ อันนี้บ่เมื่อกี้นะคะเนาะ นะคะ เห็นพระองค์ใหญ่ๆอยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ขอบคุณนะจ๊ะเนาะ พี่น้องนะคะ พี่น้องเห็นนะจ๊ะเนาะ พี่น้องนะคะ พี่น้องเห็น พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นะคะ กับรอยต่อสระบุรี ปากช่องนะคะพี่น้อง กับบรรยากาศสวยๆงามๆของภูเขา พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นำถนนหนทางช่วงรอยต่อน่ะนะคะเนาะ สระบุรีกับอีหยังก็เขาปากช่องนะคะเนาะ นะจ๊ะเนาะ พี่น้องนะคะ พี่น้องเห็นต้นไม้ต้นไรข้างทางเนาะค่ะเนาะ ภูเขาท้องฟ้า ให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ เก็บบรรยากาศสวยงามจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่น้อง สู้ๆกัน เกือบลืมเนาะค่ะเนาะ แถวๆปากช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สระบุรี ต่อเขตของปากช่องละค่ะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศเกือบลืมเนาะค่ะเนาะ แถวๆปากช่องละค่ะพี่น้องเนาะ สระบุรี ต่อเขตของปากช่องละค่ะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศจ้ะ นะคะ กับช่วงของการเดินทางอีกหนึ่งครั้งที่เดินทางจ้าพี่น้องจ้า กับวิวข้างถนนให้ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ ออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ชมวิวถนนหนทาง เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศข้างถนนให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ ภูเขาหลายค่ะพี่น้องจ้ะ เกือบลืมเนาะค่ะเนาะ แถวๆปากช่องละค่ะพี่น้องเนาะ สระบุรี ต่อเขตของปากช่องละค่ะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศแถวสระบุรีนะพี่น้องค่ะ สระบุรีรอยต่อของอีหยังก็พี่น้อง ปากช่องนะคะพี่น้อง โอ้ย อันนี้บ่เมื่อกี้นะคะเนาะ นะคะ เห็นพระองค์ใหญ่ๆอยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ขอบคุณเนาะ นะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ ลงคลิปให้สม่ำเสมอนะจ้าพี่น้องจ้า นะคะ จ้า นะคะ กับช่วงของการเดินทางอีกหนึ่งครั้งที่เดินทางจ้าพี่น้องจ้า กับวิวข้างถนนให้ลงหลายกว่านั้นอยู่ดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพื่อนๆ ก็บ่ค่อยสนับสนุนปานใดคลิปยาวนะคะเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งโบนัสกันอยู่นะจ้าเนาะ จั่งใดก็เป็น ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ ออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ชมวิวถนนหนทาง แฮงจ้ะพี่น้องจ้า นะคะเนาะ ต้องขับขี่ระมัดระวังจักหน่อยนะคะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะ พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นะคะ กับรอยต่อสระบุรี ปากช่องนะคะพี่น้อง กับบรรยากาศสวยๆ งามๆ ของภูเขา เกือบลืมเนาะค่ะเนาะ แถวๆ ปากช่องละค่ะพี่น้องเนาะ สระบุรี ต่อเขตของปากช่องละค่ะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศ คลิปเรียว คลิปสตรีม สตอรี่นะคะพี่น้อง คุณคิดอะไรอยู่ก็เป็นคลิปยาว คลิปสตรีมแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ลงคลิปสั้นคือคลิปแฮงจ้ะพี่น้องจ้า นะคะเนาะ ต้องขับขี่ระมัดระวังจักหน่อยนะคะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะพี่น้องเนาะ นะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ ลงคลิปให้สม่ำเสมอนะจ้าพี่น้องจ้า นะคะ ขอบคุณนะคะเนาะ ที่คอยสนับสนุนกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อพี่น้อง ผู้ใดท้ออยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อ เป็นของพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นำถนนหนทางช่วงรอยต่อน่ะเนาะค่ะเนาะ สระบุรีกับอีหยังก็เขาปากช่องเนาะค่ะ ลงหลายกว่านั้นอยู่ดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพื่อนๆ ก็บ่ค่อยสนับสนุนปานใดคลิปยาวนะคะเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งโบนัสกันอยู่นะจ้าเนาะ จั่งใดก็เป็นนะจ้าเนาะ พี่น้องนะคะ พี่น้องเห็นลงหลายกว่านั้นอยู่ดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพื่อนๆ ก็บ่ค่อยสนับสนุนปานใดคลิปยาวนะคะเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งโบนัสกันอยู่นะจ้าเนาะ จั่งใดก็เป็นอันนี้บ่เมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เห็นพระองค์ใหญ่ๆ อยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ขอบคุณ อันนี้บ่เมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เห็นพระองค์ใหญ่ๆ อยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ขอบคุณ อันนี้บ่เมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เห็นพระองค์ใหญ่ๆ อยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ขอบคุณคลิปเรียว คลิปสตรีม สตอรี่นะคะพี่น้อง คุณคิดอะไรอยู่ก็เป็นคลิปยาว คลิปสตรีมแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ลงคลิปสั้นคือคลิป ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ เดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ชมวิวถนนหนทางเนาะนะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ ลงคลิปให้สม่ำเสมอนะจ้าพี่น้องจ้านะคะ ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ เดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ชมวิวถนนหนทาง พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นำถนนหนทางช่วงรอยต่อน่ะเนาะค่ะเนาะ สระบุรีกับอีหยังก็เขาปากช่องเนาะค่ะเนาะ แถวสระบุรีนะพี่น้องค่ะ สระบุรีรอยต่อของอีหยังก็พี่น้อง ปากช่องนะคะพี่น้อง โอ้ย จ้ะ นะคะ กับช่วงของการเดินทางอีกหนึ่งครั้งที่เดินทางจ้าพี่น้องจ้า กับวิวข้างถนนให้ลงหลายกว่านั้นอยู่ดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพื่อนๆก็บ่ค่อยสนับสนุนปานใดคลิปยาวนะคะเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งโบนัสกันอยู่นะจ้าเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศข้างถนนให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ ภูเขาหลายค่ะพี่น้องจ้า นะจ้าเนาะ พี่น้องนะคะ พี่น้องเห็น ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ เดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ชมวิวถนนหนทาง คลิปเรียว คลิปสตรีม สตอรี่นะคะพี่น้อง คุณคิดอะไรอยู่ก็เป็นคลิปยาว คลิปสตรีมแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ลงคลิปสั้นคือคลิปแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะเนาะ ต้องขับขี่ระมัดระวังจักหน่อยนะคะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะพี่น้อง แถวสระบุรีนะพี่น้องค่ะ สระบุรีรอยต่อของอีหยังก็พี่น้อง ปากช่องนะคะพี่น้อง โอ้ย นะคะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นภูเขาหลายนะคะเนาะ ภูเขาหลาย พี่น้องเอ้ย รถแถวๆนั้นรถ 10 ล้อ รถพ่วงหลายแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะเนาะ ต้องขับขี่ระมัดระวังจักหน่อยนะคะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะพี่น้อง นะคะ แถวนั้นก็จะมีร้านขายน่องงัวหลายๆนะคะพี่น้อง นะคะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นภูเขาหลายนะคะเนาะ ภูเขาหลาย พี่น้องเอ้ย รถแถวๆนั้นรถ 10 ล้อ รถพ่วงหลาย ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ เดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ชมวิวถนนหนทางนะคะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็น ภูเขาหลายนะคะเนาะ ภูเขาหลาย พี่น้องเอ้ย รถแถวๆ นั้นรถ 10 ล้อ รถพ่วงหลาย พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นะคะ กับรอยต่อสระบุรี ปากช่องนะคะพี่น้อง กับบรรยากาศสวยๆ งามๆ ของภูเขา อันนี้บ่เมื่อกี้นะคะเนาะ นะคะ เห็นพระองค์ใหญ่ๆ อยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ขอบคุณเนาะค่ะ อย่างน้อยๆ ก็มื้อละสองคลิปนะคะพี่น้อง นะคะเนาะ ก็อยากให้กำลังใจให้สู้ๆ ต่อไปนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เหรียญก็แล่นบ่ค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญก็แล่นบ่ค่อยดี ก็อยากให้แล่นดีๆ กันทุกคนนะจ๊ะเด้อ เกือบลืมเนาะค่ะเนาะ แถวๆ ปากช่องแล้วค่ะพี่น้องเนาะ สระบุรี ต่อเขตของปากช่องแล้วค่ะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศ กำลังใจให้กันนะคะพี่น้อง สู้ๆ กัน ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ เดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ชมวิวถนนหนทาง เห็นนะคะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นภูเขาหลายนะคะเนาะ ภูเขาหลาย พี่น้องเอ้ย รถแถวๆ นั้นรถ 10 ล้อ รถพ่วงหลายคุณนะคะเนาะ ที่คอยสนับสนุนกัน เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อพี่น้อง ผู้ใดท้ออยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อ เป็นแฮงจ้ะพี่น้องจ้า นะคะเนาะ ต้องขับขี่ระมัดระวังจักหน่อยนะคะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะพี่น้อง ไปกันค่ะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะคะ เดินทางเนาะค่ะ